สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายๆนะครับของวันนะครับวันที่ 20 วันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 หรือว่าวันทนายความนะครับผม <laughs> นะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็แถวแถว5 โมง 5 โมงครึ่งนะครับผม มันย้อนแสงเนาะนะเดี๋ยวกลับมาทางนี้ดีกว่านะครับผม ลุงคนสวนก็ได้มีการ ต่อน้ำไปให้พี่ชายใช้นะครับผม เนี่ยนะครับน้ำมันเรียกว่ามันเหลือเฟือนะครับผมเหลือใช้นะครับผมก็ต่อไปให้พี่ชายก่อนนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะต่อไปให้เพื่อนบ้านนะครับผมอีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันใช้นะครับผม เนี่ยนะครับตอนนี้พญานาคให้น้ำเนี่ยตอกบัตรออกแล้วนะครับผม นะครับปั๊มมือออกไปแล้วนะครับผมเนี่ย <laughs> นะครับเหลือแต่ความเงียบนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า2 โมงเช้านี่ก็จะทำงานนะครับผม อันนี้ลุงก็ต่อไปที่ ที่ของพี่ชายนะครับต่อไปให้หลานได้ไปใช้ปลูกต้นกล้วยนะครับซึ่งอยู่ในริมโน้นนะครับผมนะครับผม พอดีมัน มีสายอ่อนอยู่นะครับก็เลยต่อมานะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้สายมันงอเนาะลุงก็เอาไม้รวกเนี่ยตั้งไว้นะครับผมไม้รวกตอกตั้งไว้แล้วก็เอาลวดมัด นะครับให้ท่อมันตรงมันจะได้ท่อมันจะได้ ไม่ฝืนเนาะมันจะได้ไม่เกิดความเครียดนะครับเขาเรียกอะไรภาษาวิศวะความเครียดหรือว่ามันจะได้ไม่ทำให้มันงอตึงเกินไปนะครับอาจจะทำให้เสียหายได้นะครับผม นะครับผมสำหรับไอ้ต้นไม้นะครับตกใจนะครับเนี่ยนะครับที่นี่สักทองนะครับผมแล้วก็ อะไรนะมัน5 นาทีนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยางนานะครับผม นี่นะครับที่ มีตะกร้าดำคุมอยู่นะครับผมมันตกใจแล้วทำไมลุงคนสวนขยันจังรดทั้งวันเลยวันนี้รดน้ำ <laughs> นะครับก็มีสดชื่นนะครับไอ้ตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ว่า ทีมอาจารย์ไก่นะครับผมมาปลูกให้นะครับผมเป็นกล้วยน้ำว้าปากช่องนะครับแล้วก็ต้นยอนะครับผมวันนี้ก็ได้รับการรดน้ำไปแล้ว2 รอบนะครับผมเพราะว่ามันมีน้ำตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีสักทองนะครับต้นนี้นะครับที่ใบก็เหลือแต่ใบที่ยอดนะฮะ 4-5 ใบนะครับผมต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะแตกใบนะครับข้างๆน่าจะมากขึ้นนะครับผมนะฮะ สำหรับน้ำเนี่ยลุงก็ขังไว้ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ในวันนี้วันที่3นะครับผมเนี่ยนะครับผม ในส่วนของสวนพอเพียงตะซอนเยวัดนี่ก็เรียกว่ามีน้ำที่หลุมขนมครกน้อยตรงนี้นะครับผม เนี่ยนะครับผมเนี่ยก็น้ำเยอะนะครับผม นะครับผมเพราะฉะนั้นลุงก็ได้ไปรดน้ำจะพวกกล้วยไข่ กล้วยหอมนะทางด้านโน้นนะครับผมแล้วก็มีต้นไผ่ นะฮะ2 ต้น 3 ต้นทางนั้นนะฮะ แล้วก็ รอบๆคูเนี่ยลุงก็ใช้ กระบวยรักโลกนะครับผม <laughs> ที่ประดิษฐ์วันนี้เลยนะครับประดิษฐ์วันนี้ใช้วันนี้เลยนะครับผมทำเป็น2เวอร์ชันนะครับตอนนี้ได้เวอร์ชันที่นิ่งแล้วก็คือเวอร์ชันที่2นะครับ ตักดีมากนะครับผม นะครับผมเนี่ยที่ยาวๆไปนั่นคือต่อน้ำไปให้ หลานใช้นะครับหลานกับ พี่ชายนะครับใช้นะครับผม วันนี้ก็ดูดไปได้หน่อยหนึ่งนะครับช่วงเย็นนะครับผม แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับบ่ายตอนสัก2 โมงเช้านะครับก็คงจะเริ่มสูบไปให้นะครับครึ่งเช้าก็อาจจะไปให้พี่ชายนะครับส่วน อีกครึ่งหนึ่งก็จะไปให้เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ติดกันออกไปใช้นะครับจะได้ปลูกผักปลูกอะไรกินกันนะครับ นะฮะก็นะแบ่งปันกันเนาะ นะครับชีวิตบ้านนอกมันก็ดีอย่างเงี้ยครับผม เมื่อกี้ลุงก็ได้แตงโมมาลูกหนึ่ง <laughs> นะครับไม่ต้องปลูกนะครับผมเราน้ำที่เรามีนี่เราเอาไปแบ่งปันไปให้เขาก็มีอะไรเขาก็ส่งคืนกลับมาบางทีก็เป็นแกงส้มบางเกนอะไรบ้างนะฮะเราก็ไม่ผู้ชายก็ไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวเนาะนะครับก็ได้กินกันนะกับทางเพื่อนบ้านนะก็ส่งอาหารกันไปกันมานะครับส่งกับข้าว <laughs> นะครับตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่เนาะนะมาดูนิดหนึ่งเนี่ยนะครับผม น้ำก็เต็มปริ่มเลยนะครับผมเนี่ยทางโน้นนะครับแล้วก็ส่งมาตามฝายสันแข็งนะครับซึ่งทำอย่างกระทันหันนะครับวันนั้นทีมผู้ระหงเนี่ยนะครับผมมาไถทำให้นะครับเนี่ย นี่นะครับก็ได้ทางนะครับเพราะว่าจะทำทางเนี่ยเพื่อที่ว่าจะเอาไอ้ ไปเอาโอ่งโบราณนะครับของสมบัติของพ่อของแม่นะที่อยู่บ้านหลังเขียวนะครับ <laughs> บ้านเก่าตะซ้อนเยวัดนะครับตอนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับไปสวรรค์กันหมดแล้วนะครับผมก็เหลือมรดกที่เป็นโอ่งน้ำแล้วก็บ้านนี่ให้พี่ชาย ได้เป็นเจ้าของต่อนะครับผมก็มี ลูกเขยลูกสะใภ้นะครับอยู่นะครับผม ส่วนลุงคนสวนก็ได้รับอนุญาตจากพี่สวยแล้วนะครับจากพี่ชายนะครับบอกว่าจะให้โอ่งนะครับเอามาขังนะครับซึ่งลุงก็จะมาขังน้ำนะครับเพื่อที่จะ ทำเป็นเขาเรียกแหล่งน้ำสำรองนะครับนี่บนเนินชมจันทร์ทางโน้นนะครับผม <laughs> เนี่ยครับที่เป็นอยู่บนเนินชมจันทร์ที่เลยแผงโซลาร์เซลล์ไปหน่อยนะครับลุงจะทำหอสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก6 เมตรรวมกับที่ถมไปประมาณ5 เมตรนี่ก็น่าจะได้สัก11 เมตรนะครับผม นะฮะก็จะได้น้ำขี้ปลานะที่ลุงจะสูบขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ปล่อยลงมา รดน้ำต้นไม้ตามระบบ ตู้ control นะครับเป็นโซนๆไปนะครับผมลุงก็คิดว่าจะทำเป็นระบบน้ำหยดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เจ้าของสวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดเนี่ยก็หน้าไม่ต้องดำนะครับผมเวลาจะรดน้ำเนี่ยก็แค่ไปตั้งโปรแกรมนาฬิกาเท่านั้นเองนะครับก็จะทำให้ อะไรล่ะครับผมทำให้ต้นไม้ได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะครับถ้าเดินดูแล้วต้นไม้ต้นไหนที่ยังไม่ได้น้ำอย่างเพียงพอเนี่ยก็ไปเพิ่มเวลาให้นะครับผมเพิ่มเวลาแล้วก็เพิ่มเขาเรียกอะไรนะเพิ่มจำนวนครั้งนะครับผม ก็เรียกว่าให้ตามใจต้นไม้ได้เลยทีนี้นะครับผม ส่วนแก้มลิงน้อยของลุงนะครับหรือสระน้ำน้อยของลุงนะตรงนี้นะครับที่ลุงปักไม้บอกระดับน้ำไว้เห็นไหมเอ่ยนะครับผม ที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็เป็นสี Neutral นะครับก็คือไม่ได้ทา neutral คือไม่ได้ทานะครับผมเห็นไหมเอ่ยเนี่ยนะครับที่ลุงเอาขวดนมไปเสียบไว้นะครับผมนะฮะ เมื่อวานเนี่ยก็อยู่ที่ขีดแดงข้างล่างนะครับพอขีดแดงก็เป็นขีดเทานะครับผมตอนนี้ขีดเทามาได้ครึ่งหนึ่งละ นะครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็น neutral นะที่เป็นได้ทานะครับแล้วก็เป็นสีแดงนะครับผม นะครับก็เรียกว่าตรงนี้เนื่องจากมันเป็นช่วงปากปล่อง ของสระแล้วนะครับมันจะบานออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเต็มช้า นะครับผมมันจะขึ้นไปกระดึบกระดึบกระดึบนะครับผมแต่คิดว่า เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาสูบทีหลังนะครับแต่พรุ่งนี้ก็จะแบ่งไปให้เพื่อนบ้านใช้ไปก่อนเพื่อให้ เกิดดินดำน้ำชุ่มทางด้านโน้นนะครับผมทำให้น้ำชุ่มดินดำไม่ดำเนี่ยเดี๋ยวก็ เอาสูตรของท่านอาจารย์กมลพรหมมากเนี่ยไปทำให้เป็นดินดำได้นะครับผม นะฮะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้ตรงนี้นะครับผมก็เป็นต้นสักทองเรื่องแนวนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงก็จะเอาต้นพวกยางนาเอาพวก มะรุมเอาพวก อะไรล่ะมะละกอนะครับผม ก็จะมาปลูกแซมๆไปนะครับระหว่างไม้ใหญ่ไม้เล็กนะครับปลูก ไม้ เขาเรียกว่าไม้ ห้าระดับเนาะนะครับปลูกไม้ ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับตามหลักของศาสตร์พระราชานะครับผม สำหรับ ในตอนเย็นวันนี้นะครับมาจบกันที่ น้ำตก <laughs> น้ำตกน้อยของลุงนะฮะน้ำไม่ค่อยไหลแล้วเพราะว่าลุงผันน้ำไปให้ทางฝั่งพี่ชายใช้นะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าสูบทางนั้นมันก็จะมีน้ำตกจะไหลแรงกว่านี้นะครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ FC ของลุงคนสวนนะครับที่ชอบ วิถีการทำกสิกรรมพอแบบพอเพียงนะครับพอประมาณกับกำลังของตัวเองนะครับผม ก็ แบบอินดี้นิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ตรงตามสูตรของโคกหนองนาโมเดลแบบที่เป็น แบบที่หน่วยของงานของราชการเนี่ยกำหนดนะครับผมแต่ว่าก็เป็นความเข้าใจ ของลุงคนสวนเองนะครับว่าเอาแบบนี้เอาแบบนี้นะครับกำลังเรามีแค่นี้เอาแบบนี้นะครับผม <laughs> นะครับผมก็มาฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะได้ที่ช่อง YouTube นะครับ Organic Garden by UncleNa นะครับหรือว่าช่อง อะไรนะครับ Instagram IG นะครับผมก็ชื่อเดียวกันนะครับ Organic Garden by UncleNa นะครับผม นะครับแล้วก็ขอให้FC ของลุงคนสวนทุกคนทุกท่านนะครับผมที่มาทางสายเกษตรไร้สารพิษอันนี้นะครับที่เราจะผลิตอาหารที่ดีให้กับคนที่เป็นเพื่อนๆร่วมโลกของเราได้กินนะครับอย่างปลอดภัยเนี่ยมีความสุขความสุขความเจริญนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ